นะครับนี่ครับ
เนี่ยไม่ขายลูกนี้
มาดูวิธี มาเจอร้านป่าแล้วนะผม วิธีปอกแตงโมหมกเม็ดว่างั้น นี่ อ๋อ เจอแล้วนะผม
มุมไหนนะนี่
อ๋อ ต้องหาเศษนั้นบ่ครับ
แมน
โอ
กดดันเลย้
ดู <laughs>
ได้บอก
ได้ได้ครับ
บ่ได้เอาไหม
งามงามงามครับ
เอาละขายกับหันเลย
อ๋อ
ใส่ถุง
ครับ
อยากโชว์ก็อยากโชว์เป็นเนี่ยครับโชว์เป็นกินเลยขายเป็นกินเลย แต่
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้มันบ่ทันแล้วก็ต้องขายแบบนี้
หั่นไว้
ครับเมื่อก่อนขายแบบ
ลูกค้ามาจะได้ไม่รอหยิบเอาเลย
สามสิบบาทครับ
สามสิบบาทเท่านั้นเองนะทุกคน ครึ่งลูกนะ แบบนั้นก็สามสิบเพื่อนบ่ครับหมออ๋อ ลูกหนึ่งก็หกสิบบาท ครึ่งลูกก็สามสิบบาท หวาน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 นะครับเนี่ย ถุงเริ่มเลย แช่เย็นนะผม นี่นะครับผม ไป เอฟ ซี มาร้านแตงโมไร้เม็ดนะครับของป๋านะครับ นี่ร้านดังในตอตอนะครับ วิธีการปอก แบบหมกเม็ดนะครับ พิกัดอยู่ที่ตลาดวีมาร์เก็ตนะครับ หน้านิคมลาดกระบังนะอ๋ออ๋อ
เดี๋ยวดูตรง
ต้องหาเส้น
เสียงมัน
เส้นไหนก็ได้ป่ะครับ สามเส้น
สามเซน
อ๋อ นี่นะ ใครอยากทำต้องลองต้องลองครับหนึ่ง
งามงาม
งามงามครับ
ช่วงนี้ฮ้อนๆอ่ะขายได้ขายดี
แหมช่วงนี้ขายดี
ดูแล้ว
ป๋าบอกว่าขายดีช่วงนี้
หน้าร้อนเนี่ยขายดี เย็น
ผมเบิ่งในต่อต่อเราเอาซื้อไปเฮ็ด
แม่นบ่
คือบ่เห็นเม็ดคือเรา
แม่นนะ
<laughs> อย่างวะ
ผ้าว่าตรงนะ
เออ
ตรงผ้ามันตรงเลย
อ๋อครับผม
ผ้ามันตรงเส้น
ผมซื้อไปลองแล้วนะ แต่ก็เห็นเม็ดเหมือนเดิมครับ แต่มันต้องอยู่กับเทคนิคว่านั่น
อืม
ป๋าแล้วบอกว่าอยู่กับเทคนิค
อยู่กับความเคยชินนะความ
นี่
หาทุกวัน อุ้ย
อ๋อ
ลืม เอฟ ซี ทั้งนี้นะสวัสดีครับเออ
เอฟซี โอ้โห ตอนนี้ป๋าก็ไลฟ์สดทาง TikTok ด้วยนะเนี่ยเข้าไปชมได้เลยนะ
ครับ ได้สดอยู่ ลืมเลยลืมเลยมีคนมาถ่ายหนังร้านทุกคนลืมลืมโบน้ำนี่เนาะ
เออ ไม่เนี่ยเออบอกน้ำ เอฟซีคนนะ
หน่วยนี่หน่วยนี่สวยนี่
อ๋อ
ลูกนี้สวย
นี่วิธีการปอกต้องเฉือนออกแบบนี้
สามสิบครับ ช่องได้นี่ช่องได้นี่
บ่าวนิพลพากินพาเที่ยว
อืม
ครับผม
พากินพาเที่ยว
ครับผมในเพจ
อืม
Facebook นะครับ
ในเพจ Facebook ว่ะ
ครับผมแล้วก็ใน YouTube ก็มีครับ
นี่เห็นว่าเสียงมันนี่เสียงมัน
อ๋อนี่ครับ
อืม นี่นี่งามกว่าชุดไหม
อ๋อบ้า สวยๆหนึ่งสองสามโอเคครับผม
อืม
ว้าว
งามกว่าชุดไหม
งามงามงาม
นี่มันแหน ตัวอื่นมันเนื้อไส้มันก็สิเม็ดสิโปแน่ ถ้าลูกไหนมันเนื้อไส้ไปร่างเม็ดมันสีห่าง
อ๋อครับ ครับนี่ ดูดูทุกคน
อันนี้เม็ดกับสิโปแน่ไง ไอ้นี่เนื้อแหนมันก็สิบ่เห็นเลย
อ๋อ ครับ
ไอ้ที่มันโปโปไปมันมันไอ้ร่างเม็ดมันกว้าง
อ๋อ
คือเป็นมันแกนแห้งนะมันเป็นเนื้อไส้สามสิบบาทพี่
ครับ ครับ นี่เห็นไหมเนี่ย คนเดินผ่านอะไรก็ต้องโงกลับมานะครับ แตงอะไรไม่มีเม็ดอ๋อ หลอกหลอก อ๋อ
เดี๋ยวพวกนี้ก็อาอาหารเสริม
ครับ
อันนี้คืออาหารเสริม
ขายผลไม้
<laughs> แบบเออผู้ใดว่าอยากแตงโมก็กินอันนี้ไป
ครับผลไม้ตามฤดูกาลนะทุกคน หวานครับหวานจั่วเลยล่ะ
กินกับเขาได้เลยครับ
เนาะ
หวานเจี๊ยบ ต่อนะครับ
เรียบร้อยเย็นเย็น
อืมสามสิบบาทเกินคุ้มเลย
ครับ เนาะ
แต่ช่วงนี้แตงโมมันราคาบ่แรง
ครับ
ก็ก็คิดนี่นี่บางที่เลย
เนาะ
บางที่ร้านขายตรงเขาก็อยากอยากปล่อยแตงนี่ไง
อ๋อครับ
เพราะว่ามันอยู่ข้างอยู่ร้านเขานั่นเขาก็เอาลูกแง่ให้เขา
ครับ เขาเหย่ารุ่นใหม่มาลงที่บอกครับ
แต่จริงๆเราไม่ได้ขายใส่ใหญ่ขนาดนี้หรอก จริงๆอะลูกเล็ก
อ๋อ ครับ
ลูกนี่ลูกประมาณเนี่ย ขายปกตินี่ใส่เล็ก
อ๋อครับครับครับ
อันนี้มันใส่พิเศษเขาให้มาพิเศษเลย
อ๋อใส่พิเศษ
เออ มื่อนี้เขาให้มาพิเศษ
แมนแมน
เพราะว่าเขาสีลงแต่ง
อ๋อครับครับครับ
นี่มันใหญ่เกินไปเลยนี่ <laughs> ใหญ่เกินจริง
ป๋า
ปกติไม่ได้ขายใหญ่ขนาดนี้
ป๋าบอกว่าได้มาใหญ่ก็ขายเหมือนเดิม
ขายไม่เร็วเนี่ยนี่คือกำไรลูกค้าไปบางที่เวลาแพงเขาก็ขาย
ราคาเดิม อ๋อครับ
เวลาแพงเขาขายชิ้นเล็ก
ครับครับอืมนี่นี่นี่
ตามตามตามราคาตลาดเลย
ตามราคาตลาด
ใหญ่กับบ่ได้ขึ้นราคาหรอก
ครับ
ให้ลูกค้าไป ให้ลูกค้ากินไป
ปลาขายทุกมือป่ะอยู่เนี่ย
ขายหยุดจันทร์ก็พุธครับ
จันทร์กับพุธ
อืม
หยุดจันทร์กับพุธ
ถ้าอยากอัพราคาก็ขายแบบนี้นี่ว่างแบบนี้ขายนี่
อ๋อ
สี่สิบสามหาขายได้สบาย
ครับครับอืม
แต่ว่าบ่เฮ็ดซื่อ
แม่นครับเห็นแบบนี้ดีแล้ว
ๆเฮ็ดราคาเดิม
กำไร กำไรหน่อยๆใส่ขายหลายๆนะครับเนาะ
ลูกค้าประจำ
นี่แม่ลูกค้าก็
กินกันทุกมื้อ
ทยอยมากิน เรื่อยๆนะจ๊ะ
ครับผม
หวาน
นี่ห่อเอาถุงห่อตอนเฮ็ดลงคลิปเขาย่านฝุ่นย่านหยังบ่เฮาบ่ได้ห่อเนาะปกติเฮาต้องห่อเด้
ครับ อืม
เวลาเฮาขายเฮาต้องห่อแบบนี้
ครับ
แต่เวลาเฮาเฮ็ดคลิปแบบนี้เฮาบ่ได้ห่อเนาะ คนก็ว่ามันย่านมัน มีฝุ่นมีหยัง
อ๋อ ครับ
ให้หาตู้กระจกมาใส่มันบ่มันหาใส่บ่ได้ดอกตลาดนัดตู้กระจก
อืม แมนแมนครับแมน
นี่ถ้าอยากขายจริงก็ต้องห่อแบบนี้
อ๋อพ่อแบบนี้ครับ
แล้วก็ว่างแบบนี้แล้วน้ำแข็งโรยแบบนี้น่ากินกว่านี้อีก
อ๋อครับครับ
แต่ตอนนี้เฮ็ดแบบนี้ไม่ได้มันบ่ทันคน
<laughs> คนหลายเนาะครับเนาะแมน
แม่ นี่นี่บางมือมันคนหลายปอกว่าท่านน้องเสือ
เนาะ เห็นเห็นขายดีครับช่วง
เออ
ช่วงค่ำๆนี่คนที่เดินหลายมั้งครับ
ครับครับครับ
ช่วงคนเลิกงานเนาะ
นี่ ใครเห็นไหมหลังเห็นจังสี่ขายดึงลูกค้ามาก่อน
อ๋อนี่ครับเนาะ
ใครอยากขายไหมหลังเห็นจังสี่ก่อน
อื
แล้วก็อ้อยลูกค้าอันไหนที่พาเห็นเม็ดก็ต้องหั่นใส่ถุงแบบนี้เนาะ
มครับ ครับ
มันขายได้
อืมเทคนิคเทคนิค
นี่ดึงลูกค้า
ครับ
อันนี้ผมเฮ็ดหลายแนวแล้วเพราะว่าผมเร็วแล้ว
โอ้ขาย
เฮ็ดเร็วแล้วผมก็
ผล ผลไม้ตามฤดูกาลเลยนะครับเนี่ย
เฮ็ดตั้ง
มีหมดเลย
สตรอเบอรี่สมมี
แต่ พิเศษก็คือแตงโมเนี่ย เดี๋ยวผมเอาถุงหนึ่งนะครับ
ครับ
จองไว้ก่อน
นี่แตงลูกใหญ่ใหญ่เกิน มันนี่ใหญ่เกิน ใหญ่เกินจริง
มาใหญ่
เออใหญ่ก็ขายราคาเดิมนะ
ถูกก็ได้ขายไปเลยราคาเดิม
เพราะว่าที่ร้านเขาก็ขายให้เราราคาเดิมไง
อ๋อ
<laughs> ไม่ได้ขายให้เราเองนะ
อ๋อครับครับครับ
ขายราคาที่เราซื้อได้อะ
ครับ นี่ดูดิ
อืม
หลายเม็ดต้อนเม็ดเลย
หมกเม็ด
หมกเม็ดหมกเม็ด
ก่อนเลยครับผม
แวะมาอุดหนุนได้เลยนะครับผม พิกัดตลาดวีมาร์เก็ต
ตลาดวีมาร์เก็ตครับ
ลาดกระบังนะครับผมนิคมลาดกระบัง
นิคมครับ ติดทางเขานิคมเลย
ติดทางเขาเลยนะครับเข้ามาในล็อกแรกเลย
ติด นี่ แถวแรกล็อกแรกเลย
หยุดทุกวันจันทร์กับวันพุธ
จันทร์พุธพ่อค้าไม่มาแต่ตลาดมีทุกวันตลาดเปิดทุกมื้อ
อ๋อตลาดเปิดทุกเมื่อ
แต่ว่าพ่อค้าหยุด
ครับ ล็อกประจำก็อยู่นี่เลย
ครับ ล็อกประจำที่นี่นะ
ครับ
วันพรุ่งนี้ก็เลิกขึ้นไปหน่อยนึงแต่วันศุกร์อยู่ตรงนี้
อ๋อ
อันนั้นเนี่ยเลิกขึ้นไปตรงนั้นการมะพร้าวกัน
ครับ
แต่ว่าอยู่โซนเดียวกันนี่แหละ
อืม ใหญ่ๆไปเลย หวานฉ่ำแน่นอนทุกคน
นี่นี่ เอาเลยดีครับพี่เลือกได้เลย
มาเลยมาเลยมาเลย ใครที่ รับชมผ่านทางตอตอก็เข้าไปรับชมในช่องของป๋าได้เลยนะครับผม
ผู้บ่าวมือสองผู้บ่าวมือสอง
ฮะอ๋อช่องช่องผู้บ่าวมือสองว่างั้นไม่มาตั้งซื้อช่องไหม
สอง อ้าวผู้บ่าวมือสองนะ
ครับ
เป็นของมือสองนะ
ว่า นั่นแหละของดีครับ
ของดีนะ
เออ
ของดีแล้วสิ ใหญ่แห้งแดงมึง
เนาะ
ใหญ่เกิน ใหญ่เกินสวยเกิน
บัว
สวยเกิน
โอ้
ใหญ่
สวยครับ แดงแป๊ดเลย
แดงแป๊ดกินกับเขาเลยได้มั้ย
เนาะ
บายเขาได้เลย
จ่ายตังค์ก่อน ผมถุงหนึ่ง
ครับ
นี่นี่ของเราครับเราจ่ายตังค์แล้วนะ เราต้องแยกออกไว้ตรงนี้เดี๋ยวลูกค้าหยิบไป ตามมาพอแล้วมือนี่
ถามมาใน ติ๊กต็อก วะ
แมนครับ ตามมาครับพี่เอิร์ธเลยนะผม
โอ้ถามมาก็พี่เอิร์ธวะ
ครับผม
อืม เอิร์ธมาก่อนปีใหม่มันจะเอิร์ธมาบริเจอสวยแบบนี้
ฮะแม่นว่า
เอิร์ธมาบริเจอแต่งสวยแบบนี้ ก็แต่งมามีช่วงนั้น
อ๋อ ครับ
แต่งกิเลลูกเล็ก
อืม
แล้วก็ทำ ไม่สวยเลย วันเกิดมาไม่มีของ
นี่ของเราทุกคน
อืม
หวานนะ
ขายอยู่ตลาดสนามบินใช่ไหมบอแมนครับตลาดวีมาร์เก็ตครับผมสวัสดีค่ะจากนครศรีสวัสดีครับผมสวัสดีสองร้อย
หวาน
user นะครับ
หวานฉ่ำเลยนะครับ แตงโมแตงโมไร้เม็ด
ให้แช่เย็นๆจะหวานขึ้นแน่นอนแห้งเย็นแห้งแซ่บด้วยผม
แตงโมหมกเม็ด ปลาถุงอะไรบักซีดา
สามสิบคือกันครับมีสับปะรดห้าสิบบาทอย่างเดียว
อ๋อสามสิบบาท บักสับปะรดน้อย เพื่อนสับปะรดยังก็ครับ
กูแล่ กูแล่
อ๋อสับปะรดผู้เลี้ย
แมน
เอาฝรั่งทำไมเป็นสีแบบนี้เนี่ย
ฝรั่งฝรั่งพูด
ฝรั่งสุกฮะ
ฝรั่งขี่ไปฝรั่งหงเป่าซื้อ
อ๋อ
ซื้อมันน่ะ
หงเป่าซื้อ
เออแพงเนี่ยแต่ว่าอันนี้เขาซื้อเบอร์บนสวยมาก
ครับ
เขาก็ไปซื้อมาแต่งเอานะ
ครับครับ
เขาซื้อเบอร์ไล่ๆแบบนี้นี่นะตำนี้
อืม ครับครับ
เขามาแต่ง
มองมองที่มันฉ่ำมองติดอันนี้มา
เออมันเป็นแผลมันไม่ได้ซ้ำไม่ได้เสียอย่างเนาะแค่ปาดออกคือจริงๆแล้วมันโลแพงมันหกสิบแปดสิบบาท
ครับ อ๋อครับ
เขาซื้อเบอร์นี้มามันไม่แพงไงสิบกว่าบาทยี่สิบบาทที่แรกก็ลองมาขายบางคนมากินก็เลยเอามาขาย
ครับ ขายง่ายครับผลไม้
แล้วฝรั่งแช่บวยมาขายไปฝรั่งแช่บวยมันแห้งไงก็เลยเปลี่ยนมาเป็นอันนี้
อืม นี่ อันนี้เป็นฝรั่ง
เฮ้ย
มักได้มีดนี่ล่ะ ซื้ออยู่ไสครับเนี่ยอยู่หมองนั้น
อยู่อยู่ในติ๊กต็อกก็มีเนี่ยเอามาแปะตะกร้าไปอยู่
ตลาด บ่อ๋อ
แต่ว่า
มีดมีดยาวๆเนี่ย
เออ
เล่มยักบาทครับ
มันก็มาถึงร้อย
เล่มยาวๆสินะ
เออเจ็ดสิบเก้าสิบบาท
อ๋อ บ่ผมเห็นผมเห็นแต่เล่มแบบนี้แม่มันน้อยโพด
นี่เบอร์นี่เก้าสิบบาทสามสิบ หมายถึงมีดเราเลี้ยงมีดกัน
<laughs>
มีดแบบนี้นี่เก้าสิบอันนี้เจ็ดสิบ
แตงโมแต่ อ๋อแม่นบ่อยู่อยู่อยู่ในไอ้ช่องป่ามีเลยแม่นบ่ครับตะกร้านะ
นะ นี่อยู่นี่แปะไปอยู่
อ๋อ
คมเลยมีดจีบีเลยคม
เออครับผม
ถ้าเป็นจีบีมันคมเป็นเลนๆแท้
อืมครับครับ
แต่เป็นนี้อันอื่นไม่คมเลย
แมนอยู่นี่
อันนี้ใช้ได้โดนนะรับได้เรื่อยๆ
ครับ
มาแปะทีนึงมันมันมันเหมือน
อ๋อขายดี
มีดหมด เอามาอะไรสดแปะทีนึง
แมนครับ
คนก็อยากได้บ้านนี้ก็ลืมอะไรแปะเจ๊ๆแหละแต่ว่ามีอยู่เอาไปเบิ่งเลย
ต้องต้องเข้าไปค้นหาเอาเนาะครับเนาะ
มีของ
ใครสนใจมีดนะครับผม ยี่ห้อดังเลยแหละป๋าแก
สามสิบคือเทียนเอแต่งให้เลย
อ๋อ เป็นแดงไทยมันเป็นแคนตาลูป
แต่งให้
สามสิบบาทสามสิบบาท
สามสิบบาทคุยกัน
แตงไทยฝรั่ง แล้วก็ บักนัดภูแลว่างั้น เอาคลิปนี้พวกบ่าวนิพลก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ